ตำรวจไทยรวบสายข่าวเขมร ตระเวนถ่ายรูปส่งพิกัดให้ทหารกัมพูชาโจมตีไทย คำเตือน เหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ ข้อมูลที่นำเสนอมีความละเอียดอ่อน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ฝากกดติดตามช่อง เรื่องเล่า AI เพื่อไม่พลาดข่าวด่วนข่าวลึก และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 สถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชา ยังคงตึงเครียด และมีรายงานข่าวที่สร้างความฮือฮา และห่วงใยอย่างยิ่งต่อความมั่นคงของชาติ ล่าสุด ตำรวจไทย สามารถจับกุมชายชาวกัมพูชา คนหนึ่งได้ในพื้นที่อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ หลังได้รับแจ้งจากประชาชน และการเฝ้าระวังร่วมกับฝ่ายทหาร พบชายคนนี้ขับรถจักรยานยนต์ตระเวนถ่ายภาพในพื้นที่บ้านเรือน และจุดหลบภัยของชาวบ้าน พร้อมกับใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปคล้ายกับการส่งพิกัดเป้าหมาย ผู้ต้องสงสัยรายนี้คือนายวีระ เทพ อายุ 52 ปี พูดและเข้าใจภาษาไทยได้ชัดเจน ขับขี่รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy สีขาว ชมพูทะเบียน 1กไก่วแหวน 9576 สุรินทร์ จากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่พบว่า เขาใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพหลายจุด โดยเฉพาะในบริเวณที่ชาวบ้านใช้เป็นสถานที่หลบภัย มีพาสปอร์ตถูกต้องตามกฎหมายเดินทางเข้าประเทศไทย เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2568 เบื้องต้นนายวีระเทพให้การว่า ตนเองเพียงแค่ถ่ายภาพเพื่อส่งให้น้องสาวที่อยู่ในกัมพูชา ดู ไม่มีเจตนาทางทหารหรือสอดแนมใด ๆ อย่างไรก็ตาม ถ้อยคำเหล่านี้ยังไม่ได้รับความเชื่อถือจากเจ้าหน้าที่ เนื่องจากพฤติกรรมมีลักษณะสอดคล้องกับการทำหน้าที่เป็นสายข่าวศัตรูอย่างชัดเจน จากการตรวจสอบเพิ่มเติมในโทรศัพท์เจ้าหน้าที่พบคลิปวิดีโอบริเวณตลาดช่องจอม โดยมีการถ่ายติดรถจักรยานยนต์ของนายไพบูลย์โพธิสมัคร ผู้ดูแลตลาดช่องจอม ข้อมูลเชิงลึกยังเผยว่า นายวีระเทพมีอาชีพขายน้ำดื่มในตลาดช่องจอม ซึ่งทำให้สามารถเคลื่อนไหวไปในพื้นที่ได้ โดยไม่เป็นที่สงสัย หลังการสอบสวนเบื้องต้นพนักงาน สอบสวนได้เชิญเจ้าหน้าที่ทหารชุดปฏิบัติการกาบเชิง และฝ่ายปกครองเข้าร่วมตรวจสอบเพิ่มเติม พร้อมมีการลงบันทึกเป็นหลักฐาน แต่ยังคงสงวนท่าทีในการสรุปผลสุดท้าย รอการสอบสวนเชิงลึกต่อไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา มีการเผชิญหน้าทางทหาร และการยิงตอบโต้หลายครั้ง จึงทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของบุคคลแปลกหน้า หรือพฤติกรรมต้องสงสัยถือว่า เป็นภัยต่อความมั่นคง ที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถมองข้ามได้แม้แต่วินาทีเดียว บทสรุป นี่คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของ สงครามข่าวกรอง ที่อาจเกิดขึ้นกลางชุมชนของเราโดยที่ไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า หรือชาวบ้านธรรมดา หากตกเป็นเครื่องมือของศัตรูก็อาจสร้างความเสียหายต่อชาติบ้านเมืองได้อย่างไม่อาจประเมินค่า เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารยังคงเฝ้าระวัง และเข้มงวดในการป้องกันภัยแทรกซึมอย่างเต็มที่ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังข่าวสารในวันนี้ หากท่านไม่อยากพลาดข่าวด่วนข่าวลึก หรือเรื่องเล่าที่สะเทือนใจขอ เพียงกดติดตามช่อง เรื่องเล่า AI และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ท่านจะไม่พลาดเหตุการณ์สำคัญ ที่เราจะนำมาเล่าอย่างตรงไปตรงมา เราคือเสียงเล่าจากชายแดน ที่คุณควรฟัง ก่อนเสียงปืนจะดังไปทั่วประเทศ